แจ้งจาก พ่อนายกนะครับว่า ให้มาทำภารกิจนะครับในการ กั้นน้ำเพื่อที่ที่ให้น้ำบริเวณทุ่งนาครับขออนุญาตเจ้าของทุ่งนาครับเพื่อที่จะให้น้ำไหลไหลลงท่อบริเวณตรงนี้ ท่อบริเวณนี้ที่ติดถนนนะครับเพื่อที่จะให้ไปที่สระหนองละออเพื่อจะได้มีน้ำกักเก็บใช้ ใช้ปริมาณเพียงพอที่ ที่นสวนะครับ ตอนนี้ก็ทีมงานของเราครับ มาช่วยกัน ขอบคุณน้องๆมาก กู้ชีพน้องที่ทำได้ทุกอย่างนะครับขอขออนุญาตนะครับ เมื่อคุดจากข้างในก่อนนะ
จำปีมาก
เออจันกี อ่าสวัสดีครับ อะไรเดี๋ยวเตียน กูทออยู่ อ่านี่ครับผม ลูกเคยบ้านสนิทครับ พอเถ่าภูมิใจแล้วเนี่ย จับจอบดูการจับจอบเห็นงานมั้งครับ อ่ามันโมโหวะ <laughs> เหมือนมันเขียด <laughs> นะครับมันเขียดมันเขียด <laughs> เขียดไทยเขียดไทยผู้สาววะ ขออนุญาตใช้น้ำเข้า
ไปไปแล้วหลงมันมันก็พอ
มึงกล้วยดินออกจากท่อเลยวะ
โอ้
บอเอาเอากล้วย
คุณลงลึกก็พอแล้ว คุณลองลึกก็พอละ
บอ มันได้สนินามันสนิ